โอ้โหเจอแบบนี้ใครแม่งจะทนไหววะ อืม ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะไปชมสปอย อย่าลืมนะครับทุกท่าน นานาท่านใดยังไม่ได้กด subscribe ฝากกดละหนึ่ง subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาเรามาเริ่มเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้เป็นเรื่องราวของเพื่อนเก่า เออ นะครับ วันนี้นะเป็นงานเลี้ยงรุ่นของนักเรียนมัธยมปลายแห่งหนึ่ง ซึ่งก็จบมัธยมปลายไป สิบห้า ปีแล้วนะครับ ต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปทำงาน ซึ่งก็อย่างที่ว่านะมาเจอกันก็กระทิกระดาถ่ายลงถ่ายรูปนิดนึงนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือ เธอคนนี้ครับ เธอคือนางเอกของเรา นางเอกคนสวยของเรา สวยจริงๆว่ะ ซึ่งตอนเรียนอยู่เธอเป็นดาวของโรงเรียนด้วย พอเรียนจบไปแล้วเธอไปทำงานอะไรรู้ไหม เธอได้เป็นนางเอก AV ชื่อดังของประเทศญี่ปุ่น ไม่อิจฉานะ ญี่ปุ่นเขาเปิดเสรี แต่หันมาดูประเทศกูสิ ผู้นำกูยังบอกให้กูไปเลี้ยงไก่อยู่เลยสัตว์ กว่าไก่จะได้ออกไข่แม่งกูอดตายพอดีนะครับบรรยากาศในงานเลี้ยงนะครับ ก็เป็นไปตามปกติมีการโด่งการดื่มแต่นางเอกของเราด้วยแม่งแอบชายตาไปมองพระเอกเว้ย ซึ่งก็อย่างที่บอกแหละมันเคยมี something ความหลังกันอยู่ เพราะทั้งคู่นั้นนะครับแอบปิ๊งปิ๊งกันอยู่แต่ว่าไม่กล้าบอกนะครับ พอเวลาผ่านไปทุกคนก็แยกย้ายไปเติบโต พระเอกแม่งขี้อายเว้ยก็ไปแต่งงานมีลูกมีเมียนะทำงานเป็นบริษัท แต่นางเอกของเราแม่ง ได้ทำงานใหญ่โตใหญ่จริงๆเลยโตด้วยนะครับ จากนั้นเว้ยนางเอกของเราเธอก็เป็นฝ่ายจู่โจมพระเอกเลย ลุกออกมาเห็นพระเอกนั่งอยู่คนเดียวก็มาชวนพระเอกคุย ซักถามสารทุกข์สุขดิบนะ ถามถึงเรื่องอ้าวเธอแต่งงานแล้วใช่ไหมบอกพระเอกก็บอกเออใช่แต่งแล้วตอนเนี้ย แฟนฉันน่ะเมียฉันน่ะไม่อยู่บ้านไปทำงานต่างจังหวัดหลายวันนางเอกเลยชวนพระเอกคุยบอกว่าเอางี้ไหมเราสองคนน่ะหวนรำลึกถึงบรรยากาศเก่าๆเราไปคุยกันข้างนอกสองคนไปหาอะไรดื่มกันไหมซึ่งตอนแรกพระเอกมันก็ไม่ยอมสิมันกลัวมันรักเมียมันมากแต่นางเอกดูสิครับลูกอ้อนของเธอแม่งกระซิบเบาๆข้างหูกูนี่ขนลุกซู่เลยเอ้ยนะครับซึ่งเท่านั้นแหละครับพระเอกก็บายเบียงไม่อยากมากลัวเมียจะรู้นู่นนี่นั่นนะครับนางเอกของเราก็ยังว่านะเธอเป็นนางเอกเอเวียเธอก็มีวิธีการของเธอจนสุดท้ายนะครับนั่นแหละปุ๊บเดียวทั้งคู่ก็ได้มาโผล่อยู่ตรงนี้ครับผมโรงแรมทั้งคู่ก็ไปโผล่ที่โรงแรมเลยนะครับหลังจากนั้นทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นยาวครับฉากที่ทุกคนรอคอยรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนแบบจัดหนักจัดเต็มจัดศึกสงครามดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงกับเธอคนนี้ซึ่งถ้าใครไม่ได้ไปชมผลงานของเธอในเรื่องนี้นะครับขอบอกคำเดียวว่าโคตรเสียดายเลยนะต้องลองไปดูต้องลองไปดูนะครับตามวาร์ปที่ให้ไปท้ายคลิปเลย ซึ่งฉากที่โรงแรมนะครับเป็นฉากที่ opening ก็จริงนะครับแต่เป็นฉากที่แบบ สวยงามอ่ะต้องไปดูนะครับมีหลายฉากมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นในห้องน้ำบนโซฟงโซฟาตอนอาบน้องอาบน้ำต้องไปดูนะครับและทั้งคู่ก็เผลอหลับไปพอถึงรุ่งเช้านางเอกก็มาอ้อนต่ออีกเว้ยว่าเนี่ยเป็นไงเมื่อคืนสนุกไหมจัดอีกไหมซึ่งเป็นใครใครจะปฏิเสธถ้าเป็นกูนะกูจัดแม่งทั้งคืนเลยไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับและทั้งคู่ก็จัดกันยาวนะครับศึกสงครามดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงไปเรื่อยๆเลย นางเอกของเราเธอรู้นะว่าพระเอกเนี่ยตอนนี้อยู่คนเดียวแฟนของมันไปงานที่ต่างจังหวัดหลายวันเธอก็เลยได้สวมรอยสิมาฮะมาที่บ้านของไอ้พระเอกเนี่ยทำตัวเป็นแม่บงแม่บ้านทำตัวเป็นเมียพระเอกอะพูดง่ายๆนะครับแถมไม่หนำซ้ำยังเล่นพอแง่แม่งอนกันด้วยนะแน่แม่เหมือน feel แฟนว่างั้นนะครับบอกว่าเนี่ยหิวข้าวก็ทำกินเองใช่ไหมเธอหิวใช่ไหมถ้าเป็นกูจะตอบว่ากูไม่หิวหรอกข้าวอ่ะกูหิวอย่างอื่นจะจัดมันให้หนักให้สะสมเลย ซึ่งก็รู้กันอยู่นะครับพอหลังจากที่ทานข้าวเสร็จทั้งคู่ก็นั่นแหละจัดกันแบบ ต้องไปดูอะนะครับว่า คือพูดง่ายๆใครชอบหนังที่ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเปิดมามึงใส่กันทั้งเรื่องต้องเรื่องนี้แน่นอนนะครับไปหาดูได้เลยเนี่ยตามวาร์ปที่ให้ไปรับรองไม่ผิดหวังกับเธอคนเนี้ยสาวสวยคนเนี้ยลีลาเด็ดฝีมือดีหน้าสวยครบเครื่องต้องเธอคนนี้เลยนะครับต้องไปหาดูนี่คือวาร์ปครับผมยังไงนะครับอย่าลืมทุกท่านอย่าลืมนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับแล้วยังไงเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอให้ทุกคนหลับฝันดีแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ